สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดเก้าเงินเก้าทองใบนี้เป็นข้อมูล เด่นเหนือตัวเดียวของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลขสาม สามหลุดลงไปล่างนะครับหวยออกสอง สอง หนึ่ง สาม แปด งวดก่อนหน้านั้นหลุดนะครับทางเดินเลขของอาจารย์ สองงวดหลังสุดก็จะประมาณนี้ งวดใหม่ใบด้านบนนะครับ สูตรบนของอาจารย์คำนวณได้เก้าทุกท่านได้เก้า มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างข้อมูลล่างของอาจารย์ งวดก่อนหลุดนะครับคำนวณได้เก้า งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับได้สามงวดที่ออกสามสอง งวดใหม่ข้อมูลล่างของอาจารย์ได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์ แนวทางของแอดเก้าเงินเก้าทองนะครับ เด่นเหนือแล้วก็เด่นใต้ ต่อมาจะเป็นแนวทางตามไทยสองตัวมาตัว พื้นหลังสีขาวรูปแบบนี้ของแอดมะยมแดงนำโชค งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สี่กับแปดก็มีแปดลงไปล่าง สำหรับแนวทางงวดใหม่ สูตรนี้คำนวณได้สองกับศูนย์นะครับสองกับศูนย์ ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์รูปแบบนี้ทุกท่านงวดก่อน ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ แปดกับสามนะครับงวดก่อนก็ลงไปล่างทั้งสอง งวดใหม่ได้ห้ากับศูนย์ทุกท่านห้ากับศูนย์ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้ ของอาศรีสะเกษกันเอง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ทุกท่านสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้สอง สองก็เข้าร้อยกับสิบ สำหรับแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่ง มาลุ้นกันครับหนึ่งจะมาไหม มาแล้วจะไปเหนือหรือว่าจะลงใต้ ชอบก็เก่งกันดูนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสูตรหลักร้อยเลขเด่นสองตัวของอัชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสอง ก็จะมีเลขสองเข้าหลักร้อยแถมหลักสิบมีหนึ่งแถมหลักหน่วยด้วยนะครับ มาครบเลยทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ห้ากับหกนะครับห้ากับหก เป็นสูตรคำนวณหลักร้อยทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบบนสิบบนของอาจารย์งวดก่อนลงอยู่นะครับ มีเลขสองเข้าหลักสิบไปหลักร้อยแถมเลขหนึ่งมาด้วยทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดใหม่ใครตามอยู่มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด่นสิบบนแอชวโรจน์ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบนแบบสี่ตัว อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด งวดที่ผ่านมาผมไม่เจอนะครับไม่ได้ลงให้ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอชวโรจน์ใบนี้สูตรคำนวณเด่นล่าง เลขเด่นสามตัวงวดที่ผ่านมาลงให้อยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สามก็มีเลขสามที่เข้า งวดใหม่ ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นล่าง วี หนึ่ง เลขเด่นสามตัว ต่อมาครับเด่นล่าง วี สอง เด่นล่าง วี สอง ของอาจารย์งวดก่อนมีเลขแปดนะครับถัดไปอีกงวดมาสองตัวนะครับสองกับสาม งวดที่ออกสามสอง สำหรับสูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ คำนวณได้เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้า เด่นล่าง วี สอง เลขเด่นสามตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี สาม เลขเด่นสามตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้หก เจ็ด แปดก็มีเลขแปดที่เข้า งวดใหม่ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ถัดมาจะเป็นแนวทางสิทธิ์เก่าวนใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับเลขเด่นสี่ตัว งวดก่อน ไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วยคำนวณได้สาม สี่ แปด เก้า ก็มาสองตัวเลยนะครับสามกับแปด สำหรับแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์คำนวณได้ห้า เจ็ด แปด เก้าทุกท่านห้า เจ็ด แปด เก้า แนวทางสิทธิ์เก่าวนเป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบก็นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง มาต่อกันที่ข้อมูลล่างของแอดพัชมนใบนี้เป็นข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับผมได้มาจริงทุกท่านแต่ว่าไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์ทำได้ แปดสามนะครับแปดสามก็เข้าตัวกลับทุกท่าน อาจารย์ให้มาจริงนะครับแต่ผมไม่ได้ลงให้เนาะ สำหรับแนวทางงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับก็คือใบนี้ อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ทุกท่าน อาจารย์มัดแล้วได้ทั้งหมดแปดชุดก็จะมี ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สองนะครับ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะชอบสองชุดนะครับศูนย์ เก้า กับศูนย์ สอง สูตรคำนวณของแอดพัชมนนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสิบล่างของ by แอด เค สิบสาม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า วันที่ก็ด้านบนเลยนะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของ by แอด เค สิบสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างเลขเด่น สามตัวของ อ พี งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ไม่มีเลขแปดนะครับมีเลขสามเข้าหลักสิบ งวดใหม่ได้เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับเจ็ด เก้า ศูนย์ แนวทางของ อ พี นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกุยสระเก้าเป็นสูตรคำนวณล่างนะครับ งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน อาจารย์คำนวณมัดแล้วมีสามแปดอยู่นะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ทำได้ สองชุดสี่เก้ากับห้าเก้าทุกท่านสี่เก้ากับห้าเก้า สัญจรจังหวัดเชียงใหม่ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดแอดกุยสระเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยล่างชนสองสูตรนะครับของแอดมังกรเมลัย งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เจ็ด เก้า ศูนย์กับสี่ เก้า ศูนย์ทุกท่าน เจ็ด เก้า ศูนย์กับสี่ เก้า ศูนย์ตัวชนก็คือเก้ากับศูนย์ ถัดมาครับอีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว ทำได้ตามที่เห็นเลยนะครับรวมแล้วก็สิบสองชุดตัวที่ชอบ ก็จะมีอยู่สามชุดนะครับแปดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ จัดไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของเศษคมนะครับเป็นข้อมูลล่าง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ เด่นล่างตัวเดียวได้สามก็เข้า ชุดล่างสองชุดของอาจารย์ที่ให้มาหนึ่งชุด ก็คือแปดสามนะครับเข้าตัวกลับ สำหรับแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา เด่นล่างตัวเดียวคำนวณได้หนึ่งนะครับได้หนึ่ง สำหรับเลขชุดของอาจารย์ทำได้ห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่ง แนวทางของเศษคมนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหลวงปู่ชัยนะครับแอดหลวงปู่ชัยหลวงปู่แวะมาทักทายนะครับทำข้อมูลให้สองสามใบ ผมก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาก็จะมีเลขสามนะครับที่เข้า งวดใหม่ คำนวณได้สองสามสี่ห้านะครับสองสามสี่ห้า ต่อมาก็เป็นแนวทางสิบบนดับห้านะครับสิบบนดับห้า ใบนี้ดับหน่วยล่างได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ ส่วนใบนี้ก็จะเป็นชุดตำไทยของอาจารย์นะครับ สามตัว ทำได้สามชุดทุกท่านได้ศูนย์เก้าหนึ่ง สองเก้าสามแล้วก็ ศูนย์เก้าสอง สองตัวอยู่ด้านล่างเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แอดหลวงปู่ชัยนะครับ หลวงปู่ก็มีแนวทางแต้มให้ด้วยนะครับแต้มรอสอนอได้ศูนย์หนึ่งสี่หกนะครับศูนย์หนึ่งสี่หก ส่วนใบนี้ก็แต้มสิบหน่วยบนใบ เอส เค สิบสาม อาจารย์คำนวณได้แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ